ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Keeway ในการเดินหน้าบุกตลาดเมืองไทย ด้วยการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ cruiser รุ่นใหม่ นั่นก็คือ Napoleon 500 หลังจากที่ Keeway ได้เปิดตัวรุ่น V302C ไปแล้ว ตั้งแต่วันที่ 28 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 ด้วยราคา 177,900 บาท ก็ได้สร้างความฮือฮาให้กับวงการ cruiser ของเมืองไทยเป็นอย่างยิ่ง มันคือพรีเมียม cruiser สไตล์อเมริกัน bobber ที่โดดเด่นด้วยการออกแบบให้ความสวยงามลงตัวเป็นอย่างยิ่ง Keeway เน้นรายละเอียดบนตัวรถทุกจุดให้ดูพรีเมียม มาพร้อมกับเฟรมทรงเปลคู่ที่ลงตัวกับเครื่องยนต์ V-Twin หรือ V2 สูบ 8 วาล์ว 4 วาล์วต่อสูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ปริมาตรจริง 298 ซีซี ให้พลังสูงสุด 30 แรงม้าที่ 8,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 26.5 นิวตันเมตร ที่ 6,500 รอบต่อนาที top speed ที่ทำได้ประมาณ 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ในส่วนของความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ 37 กิโลเมตรต่อลิตร รุ่นนี้เบาะนั่งเตี้ยเพียง 690 มิลลิเมตร ใครๆก็ขี่ได้ ชุดไฟหน้าเป็น LED โปรเจคเตอร์ทรงกลม เรือนไมล์ดิจิตอล LCD วางตำแหน่งไว้ด้านหลังของตุ๊กตาแฮนด์ให้ความโดดเด่นและสวยงามเป็นอย่างยิ่ง โช้คอัพหน้าเป็นแบบ upside down ขนาดแกน 51 มิลลิเมตร ซึ่งมีขนาดที่ใหญ่มาก แผงคอล่างมีน็อตยึดข้างละ 3 ตัว ให้ความโดดเด่น และเพิ่มความมั่นคงในขณะขับขี่ โช้คอัพหลังคู่คอยสปริง ปรับสปริงแบบเกลียว strut ดิสเบรกหน้า radial mount 4 ลูกสูบ ขนาดจาน 300 มิลลิเมตร พร้อม ABS 2 Channel ดิสเบรกหลัง 2 ลูกสูบ ขนาดจาน 240 มิลลิเมตร ต้องบอกเลยครับว่า มันให้ความโดดเด่นในสไตล์ของอเมริกัน bobber อย่างแท้จริง ความจริงแล้วผมก็มีความชื่นชอบเจ้า Keeway V302C คันนี้ มันให้การขับขี่แบบสบายๆ ชิลๆ เน้นการขับขี่แบบพักผ่อน ไม่เร่งรีบ ถ้าคุณผู้ชมได้มีโอกาสไปดูตัวจริง ผมจะบอกเลยครับว่า ทุกจุดบนตัวรถนั้นมีรายละเอียดต่างๆที่มากมาย ซึ่งมันให้ความประณีตในการออกแบบที่ต้องยอมรับว่า Keeway วันนี้กับ Keeway เมื่อสมัยก่อน แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ ส่วนรุ่นที่ผมกำลังเฝ้ารอคอยการเปิดตัวเป็นอย่างมากในขณะนี้ก็คือ Napoleon 500 ซึ่งผมได้เกาะติดความเคลื่อนไหวมาอย่างใกล้ชิด ยืนยันกับคุณผู้ชมครับว่า Keeway มีแผนจะเปิดตัว Napoleon 500 ในเมืองไทยแน่นอน เพียงแต่ว่าจะเปิดตัวในช่วงเดือนกรกฎาคมที่จะมาถึง หรือจะเป็นช่วงปลายปีนี้ ก็อยู่ที่ว่าการตรวจสอบเรื่องของมลพิษไอเสียนั้นผ่านพ้นไปด้วยดีหรือไม่ ถ้าไม่ต้องใช้เวลาในการตรวจสอบเพิ่มมากขึ้น เราก็อาจจะได้เห็นการเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้ แต่ถ้าหากว่าทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดี ภายใน 1-2 เดือนข้างหน้า เราคงมีโอกาสได้เจอกับเจ้า Napoleon 500 คันนี้อย่างแน่นอน รูปแบบดีไซน์ของมันนั้นก็มาในสไตล์ของอเมริกันบ๊อบเบอร์ที่โดดเด่นด้วยเบาะนั่งเดี่ยว ถังน้ำมันทรงหยดน้ำ และมิติตัวรถที่ไม่ใหญ่เกินไป ไม่เล็กเกินไป เบาะนั่งเตี้ยเพียง 695 มิลลิเมตร บอกเลยครับว่าน่าขับขี่เป็นอย่างยิ่ง ผมมีความชื่นชอบการออกแบบดีไซน์ในภาพรวมของตัวรถ ไม่ว่าจะเป็นโช้คอัพหน้าที่มีฝาพลาสติกครอบ ให้ความโดดเด่นและแตกต่างไปจากรถ cruiser ทั่วๆไป บวกกับเครื่องยนต์ V-Twin 8 วาล์ว 4 วาล์วต่อสูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ปริมาตรจริง 475.6 ซีซี ให้กำลังที่สูงถึง 50 แรงม้าที่ 8,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 42 นิวตันเมตรที่ 6,700 รอบต่อนาที มี 6 เกียร์ ขับเคลื่อนด้วยสายพานฟันเฟือง ไม่ใช่โซ่ มี Traction Control System มี Assist and Slipper Clutch หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบ LCD ทรงกลมให้ความสวยงาม ในภาพรวมของตัวรถนั้น บอกคุณผู้ชมเลยครับว่าผมมีความประทับใจเป็นการส่วนตัว และบอกไปแล้วครับว่า ถ้ารุ่นนี้มาเปิดตัวที่เมืองไทยของเราเมื่อไหร่ ผมจะรีบไปจับจองเป็นคนแรกทันที ส่วนคุณผู้ชมที่ชื่นชอบ Napoleon 500 อดใจไว้รอชมตัวจริงกันได้เลยครับ อีกไม่นานเกินรออย่างแน่นอน เรื่องราวของมันจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ